เราจะได้รับฟังการเผยพระวจนะของพระเจ้าจากผู้ปกครองอโณทัย ห่มใจเรียนเชิญ
ขอบคุณอาจารย์สุชาตินะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าที่ให้ข้าพเจ้ามีโอกาสได้มาแบ่งปันพระวจนะให้กับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งค่ะ พี่น้องคะขอเราอ่านพระธรรมเยเรมีย์บทที่ สิบสอง ข้อ ห้า ด้วยกันค่ะ อยู่ในท้ายท้ายท้ายระเบียบนมัสการค่ะ ในข้อพระคัมภีร์ประจำสัปดาห์นะคะ ขอเชิญอ่านพร้อมกันค่ะ ถ้าเจ้าวิ่งแข่งกับมนุษย์ และเขาทำให้เจ้าเหน็ดเหนื่อย เจ้าจะแข่งกับม้าได้อย่างไร และถ้าเจ้ายังจมลงในแผ่นดินที่ปลอดภัย เจ้าจะทำอย่างไรในดงลุ่มแม่น้ำจอร์แดน ค่ะ ในเช้าวันนี้นะคะ ข้าพเจ้าให้หัวข้อว่า เริ่มใหม่ให้ดีกว่าค่ะพี่น้อง เริ่มใหม่ให้ดีกว่าเดิมนะคะ ที่ผ่านมานะคะ ชีวิตของเราเจอเจออะไรกันมามากมายนะคะ ทั้งปะทะในชีวิตของเราทั้งทางตรงบ้างทางอ้อมบ้างนะคะ การดำเนินชีวิตของเราบางครั้งก็เป็นดินลูกรังค่ะพี่น้อง บางครั้งก็เป็นถนนคอนกรีตนะคะ บ้างก็หวาดเสียว บ้างก็ อืม คือมันมันก็ดีบ้างทุกบ้างนะคะ แต่พอมาถึงวันนี้เมื่อเรามองย้อนไปค่ะ เราก็ผ่านมันมาได้นะคะ ถึงแม้เราจะชีวิตเราจะลุ่มลุ่มดอนดอนแต่ตัวเราก็ผ่านมาได้เหมือนกันค่ะ ถึงแม้หลายคนยังยึดติด กับชีวิตของปัจจุบันนะคะว่า เอ๊ะ ปัจจุบันมันก็เหมือนเดิมนะ ถึงแม้เราจะก้าวผ่านอดีตอะไรมาแล้ว แต่ทำไมชีวิตเรายังเป็นแบบเดิมๆอยู่ ทำไมดูเหมือนมีอุปสรรคขวากหนามมากมายเหลือเกิน แต่แท้จริงแล้วนะคะ ปัจจุบันนี้เราทุกคนเดินบนถนนสายใหม่กับพระเจ้าค่ะพี่น้อง เพราะว่าพระเจ้าของเราชนะความตายแล้ว พระองค์ทรงเป็นขึ้นมาแล้วค่ะ ถึงแม้ชีวิตคริสเตียนไม่ได้ปลอดปัญหานะคะ คือเราก็ยังมีปัญหาอยู่ มีอุปสรรคอยู่นะคะ หรือบางครั้งชีวิตผู้เชื่อของเราก็ยังไม่ดีขึ้น แต่เราอย่าลืมนะคะว่าพระเจ้าให้สิ่งใหม่ๆกับเราทุกวันค่ะพี่น้อง และการมีชีวิตที่ใหม่นั่นน่ะ ก็มันก็ดีกว่าเดิมแน่นอน ถ้าเราไม่ยึดสิ่งเก่าๆนะคะ วันนี้ข้าพเจ้าอยากจะท้าชวนพี่น้องว่าพระเยซูคริสต์สิ้นพระชนม์แล้วพระองค์ทรงเป็นขึ้นมาแล้วค่ะ เราได้เฉลิมฉลองวันอีสเตอร์กันแล้วนะคะ ดังนั้นก็ขอเชิญชวนพี่น้องทั้งหลายที่จะสำรวจชีวิตของเราดูค่ะพี่น้อง ให้เราเริ่มใหม่กับพระเจ้าให้ ให้ดีกว่าเดิมค่ะ แล้วก็สำรวจชีวิตเราว่าเราเริ่มใหม่กับพระเจ้าแล้วหรือยังค่ะ ในพระธรรมเยเรมีนะคะ จริงๆก็คือในพระธรรมเยเรมีนี้นะคะ ท่านได้หนุนใจให้เราก้าวผ่านชีวิตเดิมๆค่ะพี่น้อง ให้เรามีให้เราก้าวผ่านชีวิตที่มันมีความทุกข์ปนความสุข หรือให้เรามีชีวิตที่ติดตามพระเจ้านะคะ ทำไมชีวิตถึงยากลำบากและก็เหน็ดเหนื่อยเช่นนี้ ท่านเยเรมีบอกว่าขนาดวิ่งแข่งกับคนเราก็ยังเหนื่อยใช่ไหมคะ วันนี้เราเจอเจอปัญหาอุปสรรคเล็กๆน้อยๆเรายังไม่ไหวค่ะพี่น้อง แต่ถ้าสักวันหนึ่งมันมีปัญหาใหญ่ๆขึ้นใหญ่ๆเข้ามาชีวิตกับเรานะคะ เราจะสู้มันได้ไหม ซึ่งจะว่าไปแล้วนะคะ ความหมายที่แท้จริงของพระธรรมตอนนี้ก็กำลังสอนให้เราทั้งหลาย พระเจ้าปรารถนาให้เราทั้งหลายวิ่งแข่งชนะมารซาตานค่ะพี่น้อง ให้เราวิ่งแข่งเอาชนะอุปสรรคขวากหนาม หรือปัญหาต่างๆที่มันประเดประดังเข้ามาในชีวิต พระเจ้ากำลังสอนให้เราพึ่งพากับพระเจ้าค่ะ อุปสรรคปัญหานะคะพี่น้องที่เราต่างพบเจอและสู้กับมัน เราก็ต้องพึ่งฤทธิเดชของพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้ากำลังตระเตรียมชีวิตของเราให้เข้มแข็งอดทนแข็งแกร่งค่ะพี่น้อง พระเจ้ากำลังให้เราอดกลั้น อดทนอดกลั้นนะคะ เพราะพระเจ้าคาดหวังว่าในชีวิตของเราที่เหลืออยู่ในโลกนี้ค่ะ มันมีคุณค่านะ ให้เราใช้เวลาที่เหลืออยู่เนี่ยค่ะ ทำภารกิจของพระเจ้า รับใช้พระเจ้า เพื่อพระเจ้า แล้วก็เพื่อพี่น้องของเราด้วยนะคะ ซึ่งเช้าวันนี้ข้าพเจ้าขอหนุนใจพี่น้องที่จะเริ่มต้นใหม่กับพระเจ้าให้ดีกว่าเดิมมีสองประการด้วยกันค่ะ ประการแรกนะคะ ให้เราเริ่มต้นด้วยการขอบพระคุณพระเจ้าอยู่เสมอค่ะพี่น้อง ชีวิตเราผ่านการเฉลิมฉลองผ่านปีใหม่มาสี่เดือนนี่ห้าเดือนแล้วนะคะค่ะจะจะจะหมดเดือนที่ห้าอีกแล้ววันที่สิบแปดแล้วเหมือนที่อาจารย์หญิงบอกเมื่อกี้นะคะ ว่าเราผ่านปีใหม่มาแป๊บๆอ่าสี่เดือนผ่านไปละ เราผ่านวันอีสเตอร์มาแล้วหนึ่งเดือนค่ะพี่น้อง เราฉลองที่โบสถ์ฉลองกับครอบครัว เราได้ส่งข้อความถึงเพื่อนๆทางไลน์นะคะ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เยเรมีได้บอกเราไว้ก็คือ ให้เราคุกเข่าอธิษฐานขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งที่ผ่านพ้นไปแล้วค่ะ ให้เราเริ่มขอบคุณพระเจ้าเสมอค่ะพี่น้อง ถึงแม้เส้นทางเดิมของเราจะเจอสิ่งใดก็ตาม แต่ให้เราทั้งหลายเรียนรู้ที่จะขอบคุณพระเจ้าอยู่เสมอ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งสารพัดที่เกิดขึ้น ดังในพระธรรมสองโครินธ์บทที่สองข้อสิบสี่บอกไว้ว่า แต่ขอบพระคุณพระเจ้าผู้ทรงนำเราด้วยความมีชัยในขบวนฉลองชัยเสมอมาในพระคริสต์ และพระองค์ประทานกลิ่นหอมที่เกิดจากการรู้จักพระองค์ให้ปรากฏทั่วทุกแห่งโดยเรา เราขอบพระคุณพระเจ้าได้หลายอย่างค่ะ ถึงแม้หลายครั้งเราจะขอบคุณพระเจ้า ด้วยแบบความทุกข์ใจที่มันอยู่ในอกนะคะพี่น้อง เราจะขอบคุณพระเจ้าด้วยความเนื้อน้อยเนื้อต่ำใจ บางคนก็ผ่านชีวิตมาเนิ่นนาน ทำไมสิ่งใหม่ๆไม่เกิดขึ้น นั่นเพราะว่าเรายังเป็นคนเก่าอยู่ค่ะพี่น้อง เรายังสะสมความทุกข์ความขมขื่น ความน้อยใจ ความเหนื่อยใจอยู่ ถ้าเรายังมีความรู้สึกแบบนี้อยู่ในจิตใจของเรา ขอให้เราทั้งหลายดูชีวิตของเยเรมีเป็นแบบอย่างนะคะพี่น้อง ประวัติของท่านเยเรมีก็คือท่านเกิดก่อนคริสต์ศักราช หกร้อยเจ็ดสิบ ปีนะคะ ที่เมืองอานาโท แคว้นยูเดีย พ่อของเยเรมีเป็นปุโรหิตค่ะ เป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า เยเรมีเป็นผู้เชื่อตั้งแต่เกิด ใครเป็นผู้เชื่อตั้งแต่เกิดบ้างคะ น้องนนท์ อ่า ค่ะ ครอบครัวพี่นะคะ ค่ะ ข้าพเจ้าก็เป็นผู้เชื่อตั้งแต่เกิดนะคะ แล้วก็พระเจ้าก็แยกเยเรมีไว้และแต่งตั้งให้ท่านเป็นผู้เผยพระวจนะ ตั้งให้ท่านเป็น ผู้รับใช้ของพระเจ้าเหมือนกับ เหมือนกับพ่อของท่านนะคะ และตอนนั้นที่พระเจ้าใช้เยเรมี เยเรมีอายุ ยี่สิบ ปีเองนะคะ ยี่สิบ นี่ก็เท่าน้องนนท์ น้องนนท์ก็จะครบ ยี่สิบ ปี วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภานี้นะคะ ก็ค่ะ พระเจ้าใช้เยเรมีตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปีค่ะ เยเรมีรู้สึกว่าเขายังเด็กอยู่นะ ท่านไม่พร้อม เยเรมีไม่พร้อม ท่านเปรียบเทียบตัวเองเป็นทารกค่ะพี่น้อง ท่านพูดต่อหน้าชุมชนไม่ได้ พูดไม่เป็น แต่พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะสถิตอยู่กับปากของเยเรมีนะคะ และ ก็เป็นความจริงค่ะพี่น้อง พระเจ้าทรงเปิดปากเยเรมีค่ะ พระเจ้าให้ท่านเป็นผู้เผยพระวจนะของพระเจ้า ให้ท่านเป็นผู้รับใช้ ท่านทำงานของพระเจ้าตั้งแต่อายุ ยี่สิบ เป็นต้นมานะคะ ยิ่งเยเรมีรับใช้พระเจ้าเท่าไหร่ พระเจ้าก็อวยพรมากมายค่ะพี่น้อง ยิ่งรับใช้ยิ่งได้ดี ยิ่งรับใช้ชีวิตเยเรมีเกิดผล คือคนที่รับใช้พระเจ้า ใช่ไหมคะ หน้ามันจะเปล่งปลั่ง จะดูมีความสุข คือน่าจะไม่อมทุกข์ คือคนที่แบบว่าพระเจ้าครอบงำในชีวิต อันนี้คือชีวิตจริงของเราหลายๆคนเป็นอย่างนั้นค่ะพี่น้อง แต่แล้ววันหนึ่ง ในขณะที่เยเรมีทำงานรับใช้พระเจ้าอย่างขยันขันแข็งนั่นน่ะ ก็มีคนคิดร้ายต่อเยเรมีค่ะ พวกเขาต่อต้านเยเรมี ไม่ให้ทำงานรับใช้พระเจ้า ห้ามเทศนา ห้ามเผยพระวจนะ ห้ามนั่นห้ามนี่ คือเหมือนคล้ายๆกับ ไม่ไม่ไม่สนับสนุนเยเรมีอะค่ะ นั่นทำให้ท่านเยเรมีทุกข์ใจมากค่ะพี่น้อง ท่านมีความรู้สึกเจ็บปวดต่อสิ่งที่คนพวกนั้นทำกับท่าน และนั่นทำให้ท่านได้ปรับทุกข์กับพระเจ้าค่ะ ต้องการให้พระเจ้าแก้แค้นคนเหล่านั้นแทนท่าน เยเรมีคิดคิดอย่างนี้นะคะ คนที่คิดร้ายต่อท่านเนี่ย ท่านบอกให้พระเจ้าแก้แค้นให้หน่อย จัดการให้หน่อย ซึ่งบางครั้งชีวิตเราเป็นเหมือนเยเรมีค่ะพี่น้อง เราเหนื่อยใจกับคำพูดคน และบางครั้งเราเหนื่อยกายเหนื่อยล้าในการทำพันธกิจในการรับใช้พระเจ้า ในการมาโบสถ์ในการอธิษฐาน ในการร่วมกลุ่มสามัคคีธรรม พอมีปัญหาอุปสรรคต่างๆเกิดขึ้น มันประเดประดังเข้ามา บางครั้งเราหมดไฟค่ะ เราหมดไฟในการรับใช้พระเจ้า เราโกรธด้วยนะคะ เราเกลียดด้วย บางครั้งเรามองคนรอบข้างคนที่ปะทะกับเราอ่ะเป็นศัตรูไปหมดเลย เป็นฝ่ายตรงข้ามกับเราค่ะ แต่ในพระธรรมเยเรมีในพระธรรมตอนนี้ พระเจ้ากำลังเปลี่ยนเยเรมีที่กำลังทุกข์ทนนั่นนะคะ กำลังเหนื่อยใจนั่นน่ะ ไม่อยากเดินไปกับพระเจ้า เพราะว่ามีคนคิดร้ายต่อท่านนั้นนะคะ พระองค์กำลังเปลี่ยนแปลงเยเรมีให้เขาเจริญขึ้นค่ะพี่น้อง ให้เจริญทางด้านความคิด ให้เขาก้าวผ่านในสิ่งเหล่านั้นไปให้ได้ เช่นเดียวกันค่ะพี่น้อง พระเจ้ากำลังสอนเราทั้งหลายให้ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับความทุกข์ยากลำบาก หรือสำหรับสิ่งที่ไม่ได้ดังใจที่มันอยู่รอบตัวเราค่ะ เพราะสิ่งเหล่านั้นที่เข้ามาก็คือเพื่อฝึกฝนชีวิตของเราให้เราที่จะใช้การได้ในทุกสถานการณ์ของพระเจ้านะคะ คือในทุกสถานการณ์ที่มันบีบครั้งบีบคั้นชีวิตของเราค่ะ พระเจ้ากำลังใช้เราอยู่ค่ะ พระองค์กำลังสอนเราให้เรามองสิ่งที่เป็นอุปสรรค มองปัญหาเหล่านั้นนะคะ ว่าเป็นการฝึกฝน เป็นตัวทดสอบที่ทำให้เราเข้มแข็ง ให้เราแข็งแกร่ง ให้เราอดทน ให้เราอดกลั้น เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะผ่านพ้นไป และก็ขอให้เราเป็นเช่นนั้นค่ะพี่น้อง พี่น้องคะ ชีวิตที่ปลอดภัยมันมีที่ไหนบ้างคะ แน่นอนค่ะ ทุกคนคิดว่าที่ปลอดภัยของเราก็คือครอบครัวของเรา ที่บ้านของเรา ที่คริสตจักรของเรา หรือในชุมชนของเรา แต่บางครั้งเราเจอเจอปัญหาในที่ที่เราคิดว่ามันปลอดภัยค่ะ บางครั้งเรามีปัญหากับที่บ้านเองสามีภรรยาทะเลาะกันลูกด้วยอะไรด้วยนะคะ ที่โบสถ์ด้วยพี่น้องด้วยเราบางครั้งเราขัดแย้งกัน เรารู้สึกเหนื่อยกับสถานที่นั้นๆเหลือเกิน แล้วเราจะไปอยู่ที่อื่นได้อย่างไร หรือเราเคยมีความคิดว่าคนไม่กี่คนทำให้เราเป็นเป็นแบบนี้ค่ะพี่น้อง เราทำภารกิจของพระเจ้าไม่ได้ เราเราจะเผชิญหน้าอีกไม่ได้แล้วนะ คืออันนี้มันเป็นความคิดที่เรากำลังจมปลักอยู่กับความรู้สึกแบบนั้นค่ะพี่น้อง แบบที่พระเจ้าที่ข้าพเจ้าได้เอ่ยไปเมื่อสักครู่นะคะ และในพระธรรมฟิลิปปีบทที่สี่ข้อสิบเอ็ด สิบสามก็กำลังหนุนใจเราทั้งหลายว่าให้เรามองที่พระเจ้าค่ะ ให้เราขอบพระคุณพระเจ้า ข้าพเจ้าไม่ได้พูดเนื่องจากความขัดสน เพราะข้าพเจ้าเรียนรู้ที่จะพอใจในสภาพที่เป็นอยู่ ข้าพเจ้ารู้จักความขาดแคลน และรู้จักความอุดมสมบูรณ์ ไม่ว่าในกรณีใดหรือในทุกกรณี ข้าพเจ้าได้เรียนรู้เคล็ดลับในการเผชิญความอิ่มท้อง และความอดอยาก ความอุดมสมบูรณ์ และความขัดสน ข้าพเจ้าเผชิญได้ทุกอย่างโดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้า พี่น้องคะ พระเจ้ากำลังสอนให้เรามองโลกในแง่ดีค่ะ ให้เราคิดบวก ไม่มองโลกในแง่ร้าย พระเจ้ากำลังสอนให้เราไม่อคติต่อสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา แต่ให้เราหันมาขอบคุณพระเจ้าทุกกรณีค่ะ อยากจะแนะนำเคล็ดลับง่ายๆในการเริ่มต้นขอบพระคุณพระเจ้านะคะ ให้เราคิดถึงสิ่งดีๆที่เราประทับใจวันละสามข้อ สามอย่างในชีวิตของเราค่ะ อะไรก็ได้ค่ะ ตื่นเช้ามาเราขอบคุณพระเจ้าสาม สามอย่างนะคะ ง่ายๆของเราเริ่มจากที่ตัวเราก็ได้ขอบคุณพระเจ้าสำหรับตัวเรา ขอบคุณพระเจ้าสำหรับครอบครัวชุมชน แล้วก็ใกล้ๆเราอะค่ะ ลูกสามีภรรยา ว่ามีอะไรที่เราเราอยากจะขอบคุณพระเจ้าบ้าง และเมื่อวันนี้เราได้ขอบพระคุณพระเจ้าแล้วนะคะ ในวันต่อไปจะเป็นเช่นไร ก็ให้เราขอบคุณพระเจ้าอีกค่ะ นี่คือประการที่หนึ่งที่ที่ข้าพเจ้าหนุนใจพี่น้องว่า ให้เราเริ่มต้นชีวิตด้วยการขอบพระคุณพระเจ้าอยู่เสมอ ต่อไปประการที่สองค่ะพี่น้อง ให้เราเริ่มต้นชีวิตใหม่ให้ดีกว่าเดิมด้วยการคืนดีค่ะพี่น้อง คืนดีหรือการให้อภัยการยกโทษให้แก่กันและกัน ที่จริงแล้วนะคะ ถ้าไม่มีการขอโทษไม่มีการอภัยและการคืนดีก็จะไม่เกิดขึ้น ชีวิตเราขาดน้ำขาดอาหารไม่ได้อย่างไร ชีวิตเราที่ไม่ที่ไม่ได้ให้อภัยพี่น้องก็เหมือนชีวิตเราขาดจิตวิญญาณอย่างนั้นนะคะ ทางการแพทย์บอกไว้ว่าการเจ็บป่วยทางใจนั้นจะนำโรคภัยไข้เจ็บมาสู่พวกเราค่ะ มาสู่ตัวเรานะคะ การไม่ขอโทษกันไม่ให้อภัยต่อคนที่เราโกรธแค้น หรือคนที่เรามีความขมขื่นนั่นนะคะ หรือที่เราเก็บไว้นานๆในใจอ่ะมันบ่มเพาะอยู่ในอกนะคะ มันนำมาซึ่งโรคภัยไข้เจ็บอยู่แล้ว หรือภาษาทั่วไปก็บอกว่ามันเป็นภัย ภัยกับตัวเองใช่ไหมคะ เราโกรธเราเกลียดแล้วมันสะสมสะสมสะสม มันอยู่ในสมองมันอยู่ในตัวของเรา คือมันก็ทำให้สุขภาพเราย่ำแย่ ความคิดเราก็คิดลบนะมันแล้วมันก็น่ะมันเป็นภัยต่อตัวเองค่ะพี่น้อง ถึงแม้โลกนี้มีแต่เรื่องแต่ราวมากมายนะคะ มีการทะเลาะเบาะแว้งกัน สิ่งเหล่านี้ทำให้เราเจ็บ เจ็บข้องหมองใจกับโลกใบนี้หรือกับสังคมที่เราอยู่ค่ะ แต่พระเจ้าได้สอนให้เราคืนดีแล้วก็ให้อภัยกันค่ะ เราจะเห็นว่าพระเยซูเป็นแบบอย่างแก่เราทั้งหลายในเรื่อง ในเรื่องนี้เป็นอย่างดีนะคะ ถ้าพระองค์ไม่ให้อภัยเราก็ไม่ได้รับการคืนดีกับพระเจ้าค่ะ อย่างที่กล่าวไปเบื้องต้น หลายคนในสมัยนั้นนะคะ พวกเขาไม่ได้ให้เกียรติท่านเยเรมีเลย ไม่นับถือท่าน ซึ่งเยเรมีอยากให้พระเจ้าล้างแค้นลงโทษ หรือจัดการทำลายคนพวกนั้นซะ แต่พระเจ้าก็ได้สอนเยเรมีนะคะว่า แล้วก็พระเจ้าได้สอนเราทั้งหลายด้วยนะคะว่าปัญหาที่เราเจอนั้นก็คือแผนการของพระเจ้า ที่พระองค์กำลังสร้างให้เราเข้มแข็งเติบโตค่ะ แล้วก็แข็งแกร่งค่ะพี่น้อง ถึงแม้เราจะล้มบ้าง มันเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ค่ะ ที่เราจะต้องมีล้ม ไม่มีใครไม่ล้มนะคะ การมีชีวิตอยู่มันล้มอยู่แล้วค่ะ แต่พระเจ้าต้องการให้เราลุกขึ้นค่ะพี่น้อง พระเจ้าไม่ต้องการให้เราเลิกนะคะ พระเจ้าต้องการให้เราลุกขึ้น ล้มแล้วเราลุกค่ะ ซึ่งต่อมาเราจะเห็นว่าเยเรมีได้เปลี่ยนชีวิตของตัวเองค่ะ เปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนวิธีทำเสียใหม่ ท่านไม่ได้ขอให้พระเจ้าแก้แค้นหรือทำลายแล้วนะคะ หรือลงโทษคนพวกนั้น ท่านเปลี่ยนตัวเองโดยที่ท่านอธิษฐานทูลขอต่อพระเจ้า และท่านกลับใจใหม่ค่ะ ท่านให้อภัยคนเหล่านั้น เราจะเห็นว่าเยเรมีเลือกการให้อภัยค่ะพี่น้อง หลายจากนั้นท่านก็เดินหน้าทำพันธกิจของพระเจ้าต่อไป นี่เป็นตัวอย่างที่ดีในการเดินไปข้างหน้ากับพระเจ้าค่ะ เดินไปเพื่อรับเอาสิ่งดีเลิศจากพระเจ้าที่พระเจ้าจะประทานให้เรา นี่คือพันธสัญญาของพระเจ้า ใครทำงานรับใช้พระเจ้า พระเจ้าอวยพรแน่นอน นี่คือพันธสัญญาของพระเจ้าและเป็นจริงเป็นสัจธรรมด้วยค่ะพี่น้อง ถึงแม้ในสายตาของเราดูเหมือนมันไม่เห็นพรอะไรเลยนะ แต่พระพรนั้นนะของพระเจ้าบางครั้งมันก็ซ่อนอยู่ค่ะพี่น้อง มันอยู่กับครอบครัวของเรา อยู่กับสามีภรรยา อยู่กับลูก อยู่กับการงาน อยู่กับเพื่อนค่ะ มันซ่อนอยู่ค่ะ มันเป็นพระพรที่ซ่อนอยู่ ย้อนมาที่ชีวิตของเราบ้างค่ะพี่น้อง ถ้าเราเอาแต่เก็บความโกรธไว้ ความเกลียดไว้ในตัวเรา มันก็เหมือนสุมไฟบนหัวเราบนศีรษะของเรานะคะ สุมสุมสุม หรือเราก็กำลัง ไขว่คว้า เอ่อ ไฟเนาะ เหมือนกอบกวย เอาไฟอ่ะมาไว้หาหาตัวเองอ่ะ ที่ไฟที่มันลุกช่วงช่วงนั้นค่ะ มันเอามาใส่ในตัวเองอะค่ะ มาผลาญชีวิตตัวเองด้วยนะคะ นั่นทำให้ชีวิตของเราไม่เป็นพรค่ะพี่น้อง ฉะนั้นถ้าไม่อยากเป็นแบบนั้น เราก็ต้องยกโทษให้ตัวเอง แล้วก็ยกโทษให้ผู้อื่นด้วยนะคะ ในพระธรรมโคโลสี บทที่สามข้อสิบสามกล่าวไว้ว่าจงอดทนต่อกันและกันค่ะ ถ้าใครมีเรื่องราวต่อกันก็จงให้อภัยกัน องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงให้อภัยพวกท่านอย่างไร ท่านก็จงทำอย่างนั้นด้วย หรือในพระธรรมมัทธิวก็บอกให้เรายกโทษเจ็ดคูณ เจ็ดสิบครั้งใช่ไหมคะ เจ็ดคูณเจ็ดสิบครั้ง เจ็ดเจ็ดเท่าไหร่น้องนนท์ สี่สิบเก้า เติมศูนย์เข้าไปเป็น สี่ร้อยเก้าสิบนะคะค่ะ ก็เจ็ดคูณเจ็ดสิบครั้งค่ะ พระเยซูบอกอย่างนั้นค่ะพี่น้อง พระองค์สอนให้เราทั้งหลายให้ก้าวผ่านสิ่งเก่าๆ อะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปค่ะพี่น้อง ให้เราก้าวเดินไปด้วยการขอบพระคุณพระเจ้าอยู่เสมอ และที่สำคัญ ให้เราขอโทษยกโทษให้อภัยคืนดีกัน เพื่อตัวเราเพื่อครอบครัวเพื่อสังคมเพื่อคริสตจักรของเราที่จะได้เริ่มต้นใหม่ไปกับพระเจ้าพร้อมๆกันนะคะ อาเมนนะคะพี่น้อง อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านค่ะ